ประวัตินนกุลหรือว่านนชานนท์หนุ่มตีหน้าทะเลนค่ะที่มากความสามารถแล้วก็มีเป้าหมายที่ชัดเจนค่ะ ถือได้ว่าเป็นหนุ่มหล่อไฟแรงนะคะ ไม่เคยหยุดพัฒนาตัวเองเลยจริงๆสำหรับนนชานนท์หรือว่านนกุลค่ะ หนุ่มหล่อมากความสามารถทั้งด้านการแสดงนะคะ ที่ตอนนี้เรียกได้ว่าบุกตลาดโกอินเตอร์ที่ตลาดจีนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งเขาเนี่ยก็มีความฝันว่าสักวันหนึ่งเนี่ยจะพัฒนาตัวเองนะคะไปอยู่ในระดับฮอลลีวูดเลยทีเดียวค่ะ วันนี้นะคะก็เลยจะพาทุกท่านเนี่ยมาทำความรู้จักกับประวัติของนนชานนท์ให้มากยิ่งขึ้นนะคะนนท์เนี่ยมีชื่อจริงว่าชานนท์ค่ะ เกิดวันที่ หก มิถุนายนนะคะ สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ภูมิลำเนาเดิมเนี่ยเป็นคนกรุงเทพมหานคร เป็นลูกคนที่สองนะคะ จากพี่น้องทั้งหมด สาม คนด้วยกันค่ะ นับถือศาสนาคริสต์นะคะ นิกายโปรเตสแตนต์นั่นเองค่ะ ส่วนประวัติการศึกษาหนุ่มหล่อของเราเนี่ยนะคะ จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจากโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัยค่ะ และจบการศึกษาหลักสูตรศิลปศาสตร์บัณฑิตนะคะ สาขาวิชาการผลิตภาพยนตร์ หลักสูตรนานาชาติ วิทยาลัยนานาชาติ มหาวิทยาลัยมหิดลค่ะโดยนนชานนท์เนี่ยนะคะ ได้โด่งดังมาจากภาพยนตร์เรื่องฉลาดเกมโกงในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ ซึ่งช่วงนั้นเนี่ยทำรายได้ทั่วโลกนะคะ มากกว่า หนึ่งพัน ล้านบาทเลยค่ะ และก็ยังได้รับรางวัลนักแสดงนำชายยอดเยี่ยมจากหลายสถาบันด้วยนะคะ เริ่มต้นเข้าสู่วงการบันเทิงจากการถ่ายแบบนิตยสารเมื่ออายุ สิบหก ปี และหลังจากนั้นนะคะ ก็ได้มีโอกาสแสดงภาพยนตร์สั้นนะคะ หลายๆเรื่อง แล้วก็เริ่มเป็นที่รู้จักนะคะ จากซีรีส์เรื่องฮอร์โมนวัยว้าวุ่นในซีซั่นสามนะคะ เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นั่นเองค่ะนอกจากนี้นะคะ นนชานนท์เนี่ยยังได้แสดงภาพยนตร์แล้วก็ซีรีส์มากมายเลยทีเดียวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฉลาดเกมโกงสองนะคะ หรือว่าจะเป็นบัณฑิตเจ็บใหม่นะคะ นอกจากนี้แล้วเนี่ยนนชานนท์นะคะ เป็นนักแสดงที่มีฝีมือการแสดงเป็นที่ยอมรับ แล้วก็มีผลงานการแสดงที่หลากหลายมากๆค่ะ ทั้งในด้านของภาพยนตร์ ซีรีส์ และก็ละครเนี่ยนะคะ ฝากผลงานเอาไว้มากมาย และก็มีการนะคะได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลนักแสดงนำชายยอดเยี่ยมจากหลายสถาบัน และก็ได้รับรางวัลนักแสดงนำชายยอดเยี่ยมจากภาพยนตร์เรื่องฉลาดเกมโกงด้วยค่ะนอกจากนี้แล้วนะคะ นอกจากงานแสดงเนี่ย นนชานนท์ยังสนใจในด้านของการผลิตภาพยนตร์อีกด้วย โดยจบการศึกษาระดับปริญญาตรีสาขาวิชาการผลิตภาพยนตร์ จากวิทยาลัยนานาชาติ มหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ เป็นนักแสดงที่ได้รับความนิยมจากแฟนๆ ทั้งในไทยแล้วก็ต่างประเทศนะคะ ด้วยความหล่อเหลาแล้วก็ฝีมือการแสดงที่ยอดเยี่ยมนะคะ เป็นบุคลิกที่น่ารักและก็ดูโดดเด่นมากๆ ทำให้หลายคนเนี่ยชื่นชอบค่ะในตอนแรกนะคะ นนกุลเนี่ยมีความสนใจทางด้านจิตวิทยาค่ะ เพราะว่าเขาอยากจะเรียนรู้นิสัยของคนเรา แต่เขานะคะก็มาคิดว่าเราควรจะเรียนเกี่ยวกับด้านภาพยนตร์ เพื่อที่เขานะคะจะได้เห็นแล้วก็ได้รู้เกี่ยวกับงานทางเบื้องหน้า แล้วก็เบื้องหลังนะคะของวงการผลิตสื่อ บวกกับในช่วงที่เขายังเรียนอยู่นะคะ ที่โรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัยเนี่ยก็เคยเรียนนะคะเกี่ยวกับกระบวนการการทำหนังมาด้วย เขาก็เลยมีจุดมุ่งหมายนะคะที่จะไปทางด้านนี้อย่างเต็มที่ ซึ่งในตอนนี้นะคะเขาก็ได้เรียนจบแล้วก็รับปริญญาแล้วด้วยค่ะ ทำให้เขาเนี่ยมีเป้าหมายในเส้นทางที่ตัวเองเลือกอย่างเต็มที่ โดยความใฝ่ฝันของเขานะคะ อยากจะเป็นดาราระดับฮอลลีวูดค่ะ ซึ่งเขาหวังว่าจะต้องทำให้ได้ โดยมีความคิดที่ว่าถ้าเราตั้งใจนะคะ ซึ่งนนกุลเนี่ยนะคะก็ได้ตั้งเป้าหมายเอาไว้แล้ว แล้วก็หวังว่าต้องเป็นให้ได้ค่ะ